สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะครับผมก็ได้ไปเล่นที่ SpeedMil Arena กันสักทีนะครับ หลายๆคนเนี่ยสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่ค่อยได้ไปเล่นสนามที่อื่นเลยอะไรเลยนะครับ คือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงหน้าฝนถูกไหมอ่าแต่หลังๆมาเนี่ยผมเช็คมาแล้วนะครับเอ่อ ฝนก็ไม่ค่อยจะตกมาสักวัน สองวันแล้วมั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ บวกกับตอนนี้เนี่ยเออวันนี้เป็นวันที่ สิบหก ตุลานะครับ แล้วก็มันเป็นอากาศที่ ค่อนข้างเย็นๆ มันแค่เย็นๆนะครับ ไม่ถึงขั้นที่หนาวหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แค่เย็นๆนะครับ ก็ถือว่าโอเค เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้ขับรถเนี่ยไปเล่นที่ที่อื่นบ้างนะครับ ที่ไกลบ้านตัวเองนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่รถที่ผมจะเลือกใช้เนี่ยก็คงจะเป็นมอเตอร์ไซค์แหละครับ คือไม่ใช่แล้วนะ คือเวลาผมไปคนเดียวเนี่ยผมจะชอบขับมอเตอร์ไซค์ไป ถ้าไปกันหลายๆคนเนี่ยผมจะขับรถยนต์ไปนะครับ แล้วก็เสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดไปคนเดียวแล้วขับมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยฟ้าฝนนะเนาะ แล้วก็รถเนี่ยถ้าเกิดคือผมจำได้เห็นข่าวอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยคือน้ำมันท่วม zear เลยใช่ไหมพอมันท่วม zear แล้วเนี่ยคือรถเนี่ยผมก็เตี้ยเนาะมันก็ไม่ได้แบบ จะมุดน้ำอะไรไปได้ตลอดผมก็แบบ save รถเหมือนกันนะเออถ้างั้นเนี่ยเอ้ยฝนตกนี้ก็อย่าไปเล่นเลย มันไกลเกินนะครับไปเล่นแถวบ้านเราดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมผมถึงเล่นแต่ ซี คิว บี City Center นะครับและตอนนี้เนี่ย ซี คิว บี City Center ก็ปิดตัวลงไปแล้วนะครับทำให้ผมเนี่ยต้อง เดินทางไปเล่นที่ไกลขึ้นกว่าหน่อยนึงว่าไม่หน่อยเลยแหละ โยดเลยแหละ มันเป็นโยดเลยแหละ <laughs> ก็เป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกินข้าวเช้าแล้วก็อัพพลังตัวเองนะครับ แล้วก็ อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าอะไรให้มันเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ เดินทางกันไปนะครับผมเดินทางไปที่ zear กันเลยนะครับ โอเค แต่กินข้าวก่อนนะ บอกตรงนะครับว่า อากาศหนาวๆได้ข้าวต้มร้อนๆสักถ้วยหนึ่งหรือว่าซุปอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นอะไรที่ที่ดีมาก สดชื่น
ก่อนไปเรามาเช็คของกันก่อนนะครับ หมวกอยู่ในนี้ อ่านี่คือชุดเวสของผมนะที่ผมพับเก็บไว้อย่างเรียบร้อยนะฮะอ่านี่ก็ผ้าขนหนูกระสุน น้ำเปล่าหนึ่งขวด แล้วทีนี้เราก็จะปิดผนึกลงไปนะครับ ถามว่ามอไซค์ที่ผมใช้เนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรก็เป็น Aerox เนี่ยแหละครับผมนะลูกค้าไม่ได้เข้านะ แต่ก็บอกว่าเออผมใช้ Aerox ตัวนี้แหละก็ขนได้สบายๆอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่จัดเต็มนะ
ก่อนออกเดินทางนะครับเราก็ต้องเช็คของกันก่อนทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเอ้ยลืมอะไรหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่แบบว่าไปถึงแบบคราวนั้นแล้วนะฮะผมก็จบแล้วนะครับ ลืมเอากล้อง GoPro มาเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเช็คของอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางกันนะครับผมไป
ถึงกันแล้วนะครับ นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นไปชั้นสี่กันนะครับ ก็ขับรถมาก็บรรยากาศเย็นๆนะ เย็นๆนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ฟ้าฝนเริ่มจะตกแล้วว่ะ นะถ้าเห็นเห็นงี้ตอนนี้นะ เริ่มจะตกแล้ว เราก็ โอ้โห เอาไปรีบรีบขึ้นตึกดีกว่า จะยังไงก็จะว่ากันอีกทีนะครับ โอเคไป ก็ตอนนี้ คนโล่งๆนะครับ มามาเร็วมาเร็วเช่นเคยนะ ไม่ใช่หรอก รถติด ฝนตกนู่นนี่นั่นนะครับ มาไวนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะ เตรียมเซตอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะลงสนามแต่จริงจะลงได้อีกก็น่าจะหลายชั่วโมงแหละ ก็น่าจะทำอะไรเล่นๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนที่เล่น เล่นไปได้สัก สองถึงสาม เกมแล้วนะครับ อืม ต้องบอกว่าวันนี้ คนน้อยน้อยนะครับ น้อยครับ น้อยน้อยมาก จนแบบว่า ถ้าวันนี้ก็คงได้เห็นผมแบบเดินไปเดินมาละ <laughs> น้อยมากจริงครับ น้อยมากจริงวันนี้ ก็สงสัยน่าจะไปต่างจังหวัดกัน อะไรประมาณนี้นะ อืม
ขอบคุณครับ วันนี้ก็ค่อนข้างสนุกนะครับผมก็จะดูเงียบเหงาหน่อยเพราะว่าวันนี้คนน้อยนะครับบวกกับที่ว่าผมลืมด้วยว่าช่วงอาทิตย์นี้เออเขาหยุดกันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็คืออาจจะแบบ ลากันไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวอะไรกันนะหยุดยาวหยุดยาวอะไรอย่างงี้ครับคนก็เลยเล่นน้อยนะครับก็เลยมาช่วงวันคนเล่นน้อยอีกแล้ว อืมไม่เป็นไรแต่ก็ได้ยอด happy กลับบ้านสบายใจ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้ามาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม